สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุ่นเด๋อ Thailand Truck นะฮะ วันนี้ผมก็มาถึงปลายทางนะครับ จุดหมายปลายทางนะฮะ คือโรงงาน ที่จะมาส่งเจ้าบิ๊กใหญ่ขนาด สิบหก ตันนะฮะ เหล็กเหล็กหนาขนาด สิบหก ตันเป็นชิ้นส่วนเครื่องจักรนะครับ โดยใช้บรรทุกขนาดซีรีส์ห้าร้อยขนาด สามสี่สี่ นะครับ ก็มาตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ ก็มาถึงนี่ก็มานอนหน้างานครับ เพราะว่ามันไม่ไกลนะฮะ อาศัยนอนหน้างาน ช่วงนี้ชอบนอนหน้ารถนะฮะ เนี่ยหางตัวนี้เช่ามานะครับ เป็นหางสั้นขนาดสองเพลานะครับ แต่เจ้าเจ้าของหางก็บอกว่าไม่ให้บรรทุกเกิน ยี่สิบเอ็ด ตันนะ เพราะว่าสภาพมันอาจจะไม่ไม่นี่เท่าไหร่นะ แต่เราบรรทุกใกล้ๆนะครับ ก็คำนึงถึงความปลอดภัยก็ไม่ไม่บรรทุกเกิน ยี่สิบเอ็ด ตันครับ ก็บรรทุกแค่ ยี่สิบ ตันเศษๆนะฮะ ตัวนี้ก็ สิบหก ตัน แล้วก็มีเหล็กเหล็กเพลาขนาดสี่ขนาดหนึ่งตันสี่ สี่ชิ้นนะฮะนี่นะฮะก็เตรียมผ้าใบอะไรมาเผื่อฝนจะตกครับ เพราะเป็นสินค้ากันฝน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนี่นะครับ ก็มาถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยนะ สาเหตุที่ใช้พื้นหางพื้นเรียบหางสั้นนะครับ เพราะว่าโรงงานโรงงานจะมีพื้นที่คับแคบมากนะ เข้าไปข้างในคือแคบมาก เคยเคยนำบูมเคนนะขนาด ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า เมตรมานะ แล้วก็ผมใช้หาง ยี่สิบเอ็ด เมตรมา คือเข้าไม่ได้นะฮะ ต้องต้องต้องถอยเข้านะครับ ถอยเข้าตั้งแต่ประตูทางเข้าแล้วถอยมาเนี่ยจอดได้ตรงนี้นะครับมุมนี้ ที่จริงลูกค้าจะให้เข้าไปข้างในครับมันเข้าไม่ได้นะ ขนาดหางมาตรฐานจริงๆครับ สิบสอง เมตรเนี่ยเข้าไม่ได้นะฮะอันนี้ก็เลยเอาหางน่าจะหกเมตรหางตัวนี้นะหางขนาดตู้ สี่สิบ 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 ฟุตนะครับเอ้ยยี่สิบ ฟุตนะฮะนี่นะครับ ก็รอรอลูกค้าเข้ามานะครับ ก็เครนเครนยกเข้าไปแล้วครับ เหลือแค่ผมจะนำไอ้ชิ้นงานที่นี้ไปยกลงนะฮะเดี๋ยวเรารอติดตามช่วงในการวิธีการยกลงของเขานะครับ เพราะว่าตอนที่อยู่หน้างานเอ้ตอนที่ขึ้นของมาผมใช้ท็อปนะครับเจ้าใหญ่ๆของทีมงานวิสุทธิ์ทรานสปอร์ตนะครับ ในการยกขึ้นมาเอาโอเคครับ เดี๋ยวเรารอชมตอนเขายกลงนะเขาจะใช้เครนประมาณ ยี่สิบห้า ตันนะครับ ยกจะได้จะราบรื่นขนาดไหนรอติดตามกันครับ ขอบคุณครับ